ผู้ชนะสิบทิศตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เมาะตะมะแตก ฝ่ายตะคยีสูงอายุเป็นคนสุขุม เห็นพวกนายทหารชั้นหนุ่มเจรจาเป็นที่สนุกสืบมาช้านานจึงว่า หลานเราทำประหนึ่งนั่งอยู่ณเมืองตองอูแผ่นดินทั้งนี้เป็นสุขอยู่ จะได้ร้อนรนด้วยศึกสงครามนั้นมิได้ก็แลที่นี้เหมือนตองอูหรือ เราสิตกอยู่วางกลาง เบื้องหน้าทหารเมาะตะมะสกัดอยู่เบื้องหลังเล่าทหารหงสาวดีแลแปรร่วมใจกันคุมเชิงไว้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นว่าอยู่ในที่คับขัน ชอบที่จะปรึกษากันโดยกลศึกบ้าง กระไรเลยจะเด็ดคนทั้งนี้ไม่ร้อนใจ เจ้าหนุ่มจึงว่าเนื้อความที่ครูท่านทักข้าพเจ้ากำหนดไว้สิ้นแล้ว เดิมคอยอยู่แต่ว่า ได้กำลังจากสีอ่องมารวมเมื่อใด ก็จะลงมือทำการ อันทหารตองอูบัดนี้มีน้อยกว่าเมื่อคราวตีแปรก็เพียงสองพันคน และม้าช้างทั้งนั้นก็พร้อมมูลอยู่ หากเราจะเป็นรองบ้าง ก็เสมอว่าตกอยู่วางกลางจะเข้าตีทางโน้นก็เกรงทางนี้ จะเข้าทำการทางนี้ก็เกรงทางโน้นลักษณะเสียเปรียบแห่งฝ่ายเราเป็นดังนี้ข้าพเจ้าจึงคิดว่าแม้นเราฝ่าเข้าไปข้างใดข้างหนึ่งให้จงได้เป็นต้นแหกฝ่ายเสียงโคนสุขยีออกไปอยู่ด้านนอก ปล่อยให้เสียงโคนนำทหารหงสาวดีมารวมมอตมะแล้ว การศึกก็จะได้กระทำกันซึ่งหน้าแม้นตกดังว่านี้แล้วไม่เกรงเลย ตะคยีจึงว่าหลานท่านกล่าวก็ชอบแล้ว แต่เมื่อเราจะต้องใช้กำลังเข้าโจมตีประดังเข้าข้างหนึ่งข้างใดแล้ว หลานท่านจะตีเข้าในเมืองเมาะตะมะอันเป็นที่สมบูรณ์ยิ่งกว่าข้างป่าทางฝ่ายเสียงโคนไม่ดีหรือ จะเด็ดตรองแล้วจึงว่าครูท่านว่าข้อนั้นจริงแล้ว เมื่อกี้ข้าพเจ้ามิได้พิเคราะห์ดุจท่านครู เมาะตะมะมิได้แข็งแรงเสมอเมืองแปร คงจะเข้าตีไม่ยากแก่ทหาร เจเลงกโบจึงว่าก็จริงอยู่ แต่เมื่อครั้งแปรนั้น เราไม่ต้องห่วงหลังกังวลหน้า ทำการถนัดดังว่าสู้กับศัตรูซึ่งหน้าตัวต่อตัวด้วยเพลงมวย แต่การครั้งนี้ต่างกันอยู่ เราบุกเข้าทางมอตมะ เสียงโคนก็จะคอยรั้งหลังหน่วงไว้ จะเด็ดจึงว่า ข้อนี้พี่ท่านอย่าปรารมเลย เร่งถอนทหาร อันดักมิให้ทหารลาดตระเวนของฝ่ายมอตมะแลหงสาวดีไปพบปะกันได้ออกเสียเถิดแต่นี้ไป ข้าพเจ้าจะปล่อยให้ทั้งสองฝ่ายติดต่อกันได้โดยสะดวกเผื่อว่าเรากระจายข่าวเท็จแล้ว กองลาดตระเวนทั้งนั้นจะได้ฮุบเอาเหล่านายกองตองอูฟังเจเด็ดว่าก็เห็นคล้อยตาม ครั้นรุ่งขึ้นแล้วเน่งบาก็ถอนทหารอันอยู่ปลายปีกานั้นเสีย ทำทีระวังไม่แข็งแรงเพื่อที่จะปล่อยให้สอพิญญาข้างในมอตมะ และเสียงโคนอันอยู่ภายนอก ติดต่อเดินเข้าหากันได้สะดวก และตั้งแต่บัดนั้นมาข่าวข้างนอกข้างในสอพิญญาและเสียงโคนก็แจ้งถึงกันสิ้น และสอพิญญาเห็นกองทัพตองอูมารวมกันเป็นหมู่ใหญ่ฉะนั้น ก็เห็นด้วยคำไขลูว่าเสบียงทหารตองอูจะร่อยหรอหนักมือขึ้น แล้วสอพิญญาก็กำชับไปถึงเสียงโคนว่า ให้ทหารหงสาวดีตรึงทัพตองอูไว้ อย่าได้ออกรบก่อน คอยกระทั่งตองอูสิ้นเสบียงอิดโรยไปเอง และทหารหงสาวดีก็มิได้ยกมาราวีค่ายตองอูอีก คอยแต่รักษาแนวไว้ไม่ยอมให้พลตองอูล้ำมาถึงแดนตน จะเด็ดสังเกตเชิงศึกกระนั้นก็กล่าวแก่พรรคพวกแห่งตัวว่า สอพิญญาคงกระยิมอยู่ ว่าทหารหงสาวดีจะดิ้นกระดัก ดังว่าหนูตายค้างรู แต่การที่สอพิญญาและเสียงโคนสุขยีคุมเราอยู่อึดกระนั้น เห็นว่าความฉิบหายจะเกิดแก่ตัวเอง แลจะเด็ดก็สั่งให้พลชกันทุกเหล่าอันมีกำลังรวมอยู่ร่วม หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนนั้น แบ่งออกเป็นแปดส่วน ส่วนหนึ่งยกไปนอกค่าย บ่ายหน้าไปประชิดทิศเหนือด้านเสียงโคนสุขยี ส่วนอีกเจ็ดส่วนนั้นเจ้าหนุ่มสั่งให้บ่ายหน้าลงทิศใต้ จะประจันด้วยสอพิญญาด้านเมืองมอตมะ ตาคยีฟังสิทธิ์ตัวสั่งการฉะนั้นก็สงสัยอยู่จึงว่า ความคิดหลานท่าน ประสงค์จะหักเอามอตมะมิใช่หรือ และการจะหักมอตมะนี้เล่า แม้นหักเอาด้วยกำลังก็เห็นว่ายากลำบากอยู่ สอพิญญาอยู่ในป้อมปราการเมือง ก็จะยั้งทัพเราไว้หยุดข้าพเจ้าคะเนอุบายไว้ประการหนึ่ง เห็นทีจะได้เมืองมอตมะโดยง่าย เจ้าหนุ่มจึงซักว่าอุบายของครูท่านนั้น จะให้ทำประการใด ตาคยีจึงว่า เมื่อเราหมายใจจะหักเข้าหาเมืองมอตมะแล้ว ยายจะทุ่มเททหารไปทางด้านนั้นเป็นส่วนมาก ให้ชาวมอตมะสะดุ้งใจได้คิดป้องกันเสีย มาดว่าหลานท่านจะสลับวิธีเดินทัพเพียงเล็กน้อย การก็จะสำเร็จโดยง่าย คือทหารฝ่ายข้างมากนี้ ให้ยกไปทางด้านเสียงโคน ทำทีดังหนึ่งจะรวมกำลังเข้าตีทหารหงสาวดี ให้ฝ่ายเมาะตะมะอยู่ทางนี้นอนใจเสีย ได้ช่องแล้วจึงค่อยถอนทหารจากที่เข้าตีด้านเสียงโคนมากลุ่มรุมเอา เมาะตะมะนึกเสียว่าหักข้างฝ่ายโน้นก็นอนใจไม่ป้องกัน ฝ่ายเราก็ตะลุยเข้าเมาะตะมะได้ในพริบตาเดียว ประดานายกองทั้งสามก็เห็นพ้องต้องตามคำตะคยี สีอ่องนั้นว่า ครูเฒ่ากล่าวคมคายอยู่ บุเรงนองสมควรจะประกอบอุบายตาม เจเด็ดจึงว่าความคิดแห่งท่านครูตะคยีก็แยบยลแล้ว และข้าพเจ้าก็กำลังจะดำเนินศึกดั่งท่านครูกำหนดไว้วิธีเดียวกัน หากว่าแผกเพี้ยนกันก็เพียงส่วนน้อย ฉะนั้นพี่ท่านทั้งสาม อย่าตำหนิว่าข้าพเจ้าละเมิดคำครูเลย อันความคิดท่านครูนั้นเหมาะสม แต่ทว่าจะเป็นไปโดยง่ายอย่างนึกนั้นไม่อาจหวังแน่ได้ เรายกกองใหญ่ไปข้างเหนือ สอพิญญาอยู่ข้างใต้จะนอนใจก็จริงแล้ว แต่กว่าเราจะเคลื่อนทหารกองใหญ่ข้ามจากด้านเสียงโคนสุขยี มาสู่กำแพงเมาะตะมะเล่า เวลาใกล้ครึ่งวันแล้วชาวเมืองเมาะตะมะคงจะตื่นตัวขึ้นรักษาเมืองทัน มิหนำซ้ำจะได้ยากแก่ไพร่พล ด้วยเคลื่อนทัพใหญ่ยากในการลำเลียงคน ส่วนความคิดข้าพเจ้าเล่าก็จะดำเนินอุบายละไม้ท่านครู หากต่างกว่ากันตรงที่ตัดการยกทหารย้อนไปมาเสีย คือทัพใหญ่อันเรารุกไปเบื้องเมาะตะมะนั้น แม้นสั่งรุกเมื่อใดประมาณเคี้ยวหมากแหลกก็จะรุดเข้าไปถึงเชิงกำแพงเมือง แต่ทหารกองใหญ่เข้าใกล้กำแพงเมืองดังนี้ ชาวเมาะตะมะคงจะคิดป้องกันเมืองนั้นข้อนี้ก็จริงอยู่ แต่ทว่าข้าพเจ้าจะวางวิธีแก้ให้ชาวเมืองวางใจเสีย คือจะแต่งข่าวให้ล่วงรู้ไปถึงสอพิญญาและเสียงโคนทั้งสองฝ่าย ว่าทัพตองอูนั้นทำอุบายตามวิธีที่ท่านครูตะคยีพูดไว้ คือแซงยกกองใหญ่ไปเมาะตะมะ แต่เนื้อแท้หวังจะตลบมาตีด้านเหนือของเสียงโคนสุขยี หากศัตรูเราแจ้งข่าวนี้แล้ว ทหารกองน้อยที่เรายกไปด้านหงสาวดี คงไม่คิดสู้เราเพราะรู้ว่าเราทำอุบาย ก็คงจะคิดแต่ตั้งไว้คอยรับทัพใหญ่ซ้อนกลเรา ตกว่าทหารส่วนน้อยของเราอันรุกเข้าไปใกล้เสียงโคน ก็ไม่ต้องกลัวเสียงโคนจะทำอันตราย ฝ่ายมอตมะอยู่ใกล้ส่วนใหญ่เล่าก็จะรักษาเมืองไม่แข็งแรง คอยคิดแต่ว่าเราทำอุบายจะย้อนไปตีเสียงโคน เป็นการดังนี้แล้วเมื่อได้ช่อง เราก็จะแย่งเอาเมืองเมาะตะมะได้สะดวก เพราะทหารกองใหญ่สิอยู่ใกล้ชานกำแพงเมาะตะมะ ไม่ต้องลำเลียงข้ามทุ่งดังอุบายของท่านครู ตาคยีฟังเจ้าหนุ่มแจ้งหนทางก็สมนัตแล้วว่า ข้าพเจ้ามองการเพียงสองชั้น แต่บุเรงนองท่านมองล้ำไปถึงชั้นสาม ยากที่ข้าพเจ้าจะคิดอย่างถึง ความคิดท่านนั้นเลิศแล้ว อย่าคิดว่าข้าพเจ้าจะน้อยใจ เพราะเหตุท่านไม่ถือความคิดของตัวเลย เจเด็ดจึงว่า น้ำใจท่านครูเห็นการของตองอูใหญ่ยิ่งกว่าของตัวเองก็แจ้งอยู่แล้ว หนักเบาจึงกล้าปรึกษาโดยไม่ต้องคิดกลัวเกรงอยู่ในใจ แล้วเจเด็ดก็สั่งให้เนงบาและเจเลงกโบ คุมทหารส่วนใหญ่ไปด้านมอตมะ สีอ่องคุมกองน้อยไปด้านเสียงโคนสุขยี แลตาขยีผู้เฒ่านั้นเหนื่อยเหน็ดมากแล้ว ไม่ให้กรำงานหนัก ก็ให้เป็นแม่กองคุมสัมภาระและรักษาตาละแม่ เบื้องว่ามอตมะแหลกแล้ว จะได้คุมสตรีเข้าเมือง แล้วเจ้าหนุ่มก็เลือกเอาพลตองอูที่หนุ่มแน่น รูปร่างสะอาดเป็นอันดีได้สามสิบคน แบ่งออกไปตามบ้านสองข้างขอบทุ่ง เที่ยวเจรจาเกาะแกะแก่บรรดาหญิงชาวบ้านเหล่านั้น แล้วทำทีคะนองปากพูดจาโอแก่สตรีชาวบ้านนั้นให้รู้ว่า ทหารตองอูแซงทำทีจะตีมอตมะ แต่เนื้อแท้หวังจะทำลายข้างเสียงโคน และแหกออกป่ากลับตองอูเมืองเดิม บรรดานายทหารตองอูทั้งนั้น ก็เที่ยวเกาะแกะสตรี แล้วพูดโอทิ้งไว้ตามอุบาย สตรีชาวบ้านบางนางปากสว่างอดไม่ได้ อยากทำตัวเป็นคนฉลาดรู้ซึ่งความลับ ก็เป่าข่าวนั้นไปอีกต่อหนึ่ง เนื้อความก็รู้ไปถึงกองสอดเสาะเหตุข้างในเมืองมอตมะ ทหารจึงเอาไปแจ้งแก่สอพิญญา สอพิญญาไม่ทันในความคิด ก็ส่งข่าวนั้นไปกำชับให้เสียงโคนเร่งรู้ตัวไว้ และสอพิญญาหนแรกยังไม่วางใจสนิท ต่อมาใช้หมู่ลาดตระเวนเอาความก็มาบอกว่า บรรดาทหารตองอูซึ่งยกมาประชิดกำแพงเมาะตะมะนั้น ตัวนายและไพร่ทำวุ่นไม่เป็นระเบียบ บ้างถอดเกราะและอานออกนอนกันในท้องทุ่งเป็นที่สบายใจ ดูดั่งไม่ได้ตั้งอกตั้งใจจะตีเมือง มหาอุปราชหงสาวดีสดับข่าวนั้นก็คิดว่า อันความที่ตัวทราบมาว่า เป็นอุบายเจเด็ดนั้นเป็นความจริงสมที่ทราบแล้ว ส่วนทางด้านเสียงโคนนั้น ขุนพลแปรและหงสาวดีทั้งสอง ก็มิได้คิดการออกตีโต้ทหารตองอูอันยกเข้ามาเป็นส่วนน้อย ประขันวุ่นยีนั้นว่าแก่เสียงโคนสุขยีว่า บุเรงนองนายทัพตองอูผู้นี้ ได้ชื่อเมื่อครั้งสงครามแปลว่าถนัดในกลศึก แต่ครั้งนี้ทำการเห็นจะไม่สมคำเล่าลือ บุเรงนองวางกลต่อเรา เราก็จะหักเอาด้วยกลแก่บุเรงนองบ้าง แลประขันบุญยีก็แบ่งทหารแปรออกข้างหนึ่ง ทหารหงสาวดีออกข้างหนึ่ง ถอยกระถดเข้าไปแอบอยู่ที่สองราวป่า คอยว่าเมื่อตองอูถอนทหารกองใหญ่ที่ทำอุบายไปประชิดมอตมะ รุกเข้าไปปล้นค่ายตัวเมื่อใด เมื่อนั้นก็จะคิดการรุมเอาทหารตองอูให้ตกอยู่ในระหว่างกลาง และการที่ประขันและเสียงโคนซ้อนกลนี้มาใช้ข้างตองอู ทราบแล้วก็มาแจ้งแก่เจ้าหนุ่ม เจ้าหนุ่มก็หัวเราะอยู่ แล้วว่าแก่ตาขยีว่า สองขุนคิดการซ้อนกลครั้งนี้ แม้นรู้ว่ากางเล็บไว้เก้อเปล่า เห็นทีจะช้ำใจไม่เบา และในเย็นวันนั้นเจเด็ดก็ให้ทหารตนทำทีจะเข้าตีค่ายด้านเสียงโคนอยู่ประปราย แต่วันใหม่พอจะเข้าใกล้รุ่งอรุณ ท้องฟ้ายังดำสนิทไม่อาจแลเห็นลายมือ เจเด็ดก็สั่งให้ผูกช้างเข้าเครื่องธรรมดา สอดกูบมิดชิดเป็นที่แข็งแรงแล้วเชือกหนึ่ง แล้วเชือกหนึ่งให้แต่ละแม่นั่งไปด้วยครูเท่าตะขยี อีกเชือกหนึ่งนั้นแม่ปอระเตียงและเชงสอบูผู้น้อง นั่งไปด้วยนายควานอันไว้ใจได้ผู้หนึ่ง และพรั่งพร้อมด้วยขบวนช้างกั้นช้างแซง ขนาบรักษาข้างละยี่สิบห้าเชือก แต่ละแม่ไม่เคยออกศึก เห็นพลช้างล้นหลามจัดขบวนกระนั้นก็ตกใจอยู่ จึงว่าเอาแก่เจ้าหนุ่มว่า ในยามดั่งนี้ข้าพเจ้าอดอกสั่นไม่ได้ แต่เดิมไม่เคยเห็นการสับประยุทธ์ แล้วถึงหากวันต่อมาจะเคยฝ่าที่ล้อมมากลางธนู ครั้งนั้นยังได้นั่งม้าร่วม ตัดใจเสียว่ามาดว่าจะสิ้นใจตาย ก็ยังได้ตายอยู่เคียงพี่ท่าน อกที่สั่นสะท้านก็พอจะระงับไว้หยุด แต่ครั้งนี้ท่านแยกไปทางหนึ่งแล้ว กุสุมาจะแยกไปทางหนึ่งเล่า วิตกถึงตัวเอง ยังไม่เท่าวิตกถึงพี่ท่านจะยืนม้าอยู่กลางศึก มาดว่าท่านมีใจเอ็นดูแล้ว วานให้ข้าพเจ้าได้นั่งม้าไปด้วยท่านเถิด เจเด็จจึงประโลมนางเอาด้วยคำหวานว่า กุสุมาท่านกล่าวชนี้ ท่านเป็นคนเข้าแต่ตัวเอง ท่านรับแล้วว่าตัวเองนั้น ยังวิตกถึงน้อยกว่าวิตกว่าข้าพเจ้าจะได้รับอันตราย ก็ไฉนท่านจึงปรามาสว่าข้าพเจ้านี้มีน้ำใจรักไม่เทียมท่าน ตัวเองถูกทวนตั้มผางเข้าวางอก ข้าพเจ้าก็ตระหนกน้อยสักกว่าทรายคั่ว ที่ชาวเมืองสาดมาต้องเนื้อน้องท่านเพียงฝ่ายมือ การยุดแย่งเมืองนั้น กระทำกันเป็นการชุลมุน น้องท่านไปด้วยรังแต่จะหน่วงให้กังวล อันหนึ่งไพร่พลซึ่งเราจะทำการครั้งนี้นั้น น้อยตัวกว่าพวกข้างในเมือง ข้าพเจ้าเป็นทัพนำและมีน้องท่านพ่วงท้าย จะทำการให้ทหารทั้งปวงเห็นว่าไม่ย่อท้อในการศึก กุสุมาแม่อย่าวิตกให้การด้อยเลย น้องท่านไปด้วยท่านครูตะคยีนี้ เห็นว่ามั่นคงเสียยิ่งกว่าไปด้วยข้าพเจ้าเป็นอันมาก แลเจ้าหนุ่มหวังจะปลอบให้ตาละแม่คลายใจ ก็รัดเอาร่างนางเข้ามาไว้แล้วว่า นับแต่วันได้น้องท่านมา รุ่งอรุณตื่นตาแล้ว ก็เคยรับเอากลิ่นแก้มน้องท่านเข้าไปอบอวลใจ แต่ทว่าวันนี้ข้าพเจ้าจะเด็ดยั้งไว้ มิได้เรียกลิ้มรสที่ตัวเคย ก็โดยหมายใจจะเอากลิ่นแก้มแต่ละแม่เมืองแปรเป็นรางวัล ในคราวที่หักเมาะตะมะสำเร็จ ฉะนั้นอันการจะหักเข้าเมืองเมาะตะมะบัดนี้ คงจะทำการได้รวดเร็วเป็นที่สุดแล้ว ด้วยว่าบุเรงนองนายทัพกระหายใจจะได้เข้าเมือง เพื่อสูดสุคันธรสแตะแก้มเป็นรางวัล แต่ละแม่ฟังชายคู่ปฏิพัทธ์เจรจาลดเลี้ยวเป็นเชิงสนุก ที่ทุกข์ร้อนก็ค่อยคลายใจแล้วว่า กุศลบุญญาราศีใดที่ข้าพเจ้าเคยประกอบมา กุศลบุญญาราศีนั้นจงช่วยเป็นเกราะกั้นอาวุธทั้งปวง อย่ารู้ถูกเนื้อตัวพี่ข้าพเจ้าเลย เจ้าหนุ่มก็ว่า สมพรปากน้องท่านเถิด แล้วเจ้าหนุ่มก็พาตาละแม่มาฝากตาคยี กำชับไว้ว่านางนี้จะเปรียบด้วยหทัยตัวก็เกินกว่าแล้ว ข้าพเจ้าบอกเพียงเท่านี้ ครูท่านคงได้กระทำจิตให้กรุณาเอง ตาคยีก็ว่าหลานท่านอย่าเป็นทุกข์เลย หากว่าตาคยีชื่อยังไม่สิ้นแล้ว อย่านึกว่าราชธิดาพระเจ้าแปรจะได้อันตราย จะเด็ดฝากฝังเป็นอันดีแล้ว ก็สั่งให้ขบวนช้างส่งของตาละแม่ หลบเบนถอยออกหลังทางปีกขวา อันเป็นด้านที่จะได้ประจนประจันบานกันหนัก เบื้องนั้นได้เพลาตรู พอจะแลเห็นตัวกันถนัดแล้ว เจเด็ดก็ภาวนาพระเวทบทหนึ่ง สรรเสริญคุณเทพพยดาโดยไสยวิธีจะเดินทัพ แล้วก็สั่งเดินช้างพลายมีฝีงา และร่ำเพรีบอกรหัสยุทธกังวานไปทั่วบริเวณ ทหารตองอูกองข้างในบังคับเจเลงกโบ ก็ใส่ช้างเครื่องประจำขาทั้งสองร้อยวางวิ่งเข้ารุกหากำแพงเมือง ชาวมอตมะก็อื้ออึงขึ้น และเรียกคนที่ประจำเชิงเทินขึ้นรักษาการ ลางคนก็วิ่งเอาความไปบอกสอพิญญาและไขลู ตัวนายทั้งสองก็ตกใจนักด้วยวางใจ ไม่รู้ถึงว่าชาวตองอูจะตลบหลังเอา และเมื่อสอพิญญาและไขลูมาถึงเชิงเทิน เห็นไพร่พลตัวระส่ำระสายอยู่โดยที่ไม่ทันรู้ ชาวตองอูก็จู่มาถึงตัว ต่อไพร่พลเห็นสอพิญญาและไขลูคนสนิทมา ใจค่อยชื้นขึ้น แล้วเพียรทุ่มทิ้งหิน และเทกรวดทรายที่คั่วกระหน่ำลงไว้บรรดาตัวควานประจำช้างข้างตองอูต้องของร้อน ก็ลงขอรั้งพาหนะของตัวไว้ เบื้องนั้นจะเด็ดเห็นแล้วดานใจ ก็ใส่ช้างแหวกทางข้างเจ้าเจเลงกโบจะขึ้นไป เจ้ากะเหรี่ยงก็เบียดเอาช้างเจเด็ดไว้แล้วว่า น้องท่านไม่เห็นหรือ ทรายและกรวดอันชาวเมาะตะมะซัดมานั่นดังว่าหาฝน เจ้าหนุ่มหัวเราะโดยแค้นแล้วว่า เจเลงกโบเอ้ย ข้าพเจ้าผู้ในทัพตองอูอนาจใจอยู่ บัดนี้มองไปเห็นแต่เครื่องแต่งกายของชาวตองอู แต่ส่วนคนตองอูแท้นั้นไม่ได้แลเห็น น่าอาย เพียงว่าทรายคั่วซัดก็ทำเอาชาวตองอูละเลือดบรรพบุรุษผู้กล้าของตนเสีย พี่ท่านเกรงความร้อนแห่งเม็ดทรายคั่วแล้ว จงหลบไปเสียด้านทางอื่น ทางอันจะเข้าพังประตูเมืองมอตมะนั้นละไว้เป็นพนักงานข้าพเจ้าเอง เจเลงกโบต้องคำหมิ่นกระทบก็ละอายใจ จึงเปิดทางให้ช้างเจ้าหนุ่มขึ้น แล้วตัวก็ลงขอตามเจ้าหนุ่มออกหน้า แล้วเห็นพลช้างทั้งปวงยังรีรอ จึงร้องแก่หมู่ควานที่กำลังรั้งข้างรวนเรอยู่ว่า เผื่อบุญพวกท่านรอดกลับไปถึงตองอู คนถามว่ากลใดบุเรงนองนายทัพ จึงตายเสียในคราวเข้าตีมอตมะแล้ว วานท่านตอบด้วยความจริงว่า พระบุเรงนองมีทหารคดใจไม่กล้าสมทหาร กระทั่งละให้แม่ทัพตัว วางช้างบุกเข้าทลายประตูเมืองแต่เพียงผู้เดียว ว่าแล้วเจ้าหนุ่มก็บ่ายหน้าพาหนะ จะเข้าทลายประตูเมืองมอตมะด้านเหนืออันอยู่ตรงหน้า สอพิญญาอยู่บนกำแพงเมืองแลเห็นการถนัด พอเห็นชายผู้ชิงเมียตัวบังอาจวางช้างแปร่นเข้ามาโดยเดี่ยวกระนั้น ก็เร่งทหารบนเชิงเทิน ระดมเททรายและกรวดคั่วให้หนายิ่งขึ้น ขณะนั้น ควานท้ายช้างเจ้านายทัพเห็นเหลือกำลัง ก็ลงขอหน่วงพลายเทพหัสดีไว้ พาหนะเจ้านายทัพก็หมุนตัวไม่แล่นไปตรง จะเด็ดแจ้งอาการว่าท้ายช้างตัวยอช้างให้ยั้งไว้ก็โกรธหนัก หันมาจ้วงฟันด้วยของ้าวประจำมือ ถูกควานท้ายช้างของตัวขาดสะพายแล่งตกจากหลังช้างตาย ประดานายช้างตัวอื่น เห็นอาการของบุเรงนองแม่ทัพกราดเกรี้ยว และมั่นน้ำใจในอันจะรุกเข้าทลายประตูเมืองมอตมะให้จงได้กระนั้น ก็สิ้นความกลัวเกรงทรายคั่วอันชาวมอตมะซัดมา และพร้อมกันนั้นก็คิดเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน วางพาหนะตัวแปรนเข้าหนทางเดียวกับที่ตัวนายทัพนำหมู่หนึ่งนั้นมุ่งเข้าทำลายประตูเมือง นอกนั้นก็เข้าชิดกำแพงเมืองได้ ยิ่งถูกทรายซัดก็เหมือนยิ่งยุให้มืดหน้าด้วยโทสะ เพียรจะปีนเข้าไม่ได้คิดแก่ชีวิต แลทหารในเมืองสู้กำลังน้ำใจไม่ได้ ก็พากันปั่นป่วนรวนเร ไขลูและสอพิญญาคุมไว้ไม่ติดก็วุ่นวิ่งอลหม่านอยู่ เนงบานายกองเดินเท้าคุมพลราบอยู่หลังพลคด เห็นได้ทีก็ขับพลเดินเท้าในบังคับตัว เอาบันไดพาดขึ้นปีนกำแพงเมือง ฟันแทงแย้งยุดกันอยู่เพียงครู่หนึ่ง ก็แย่งที่มั่นบนเชิงเทินได้ เบื้องนั้น ทางประตูเมืองด้านเหนืออันเจ้าหนุ่มนำเข้าทลายก็พังลงทหารเมาะตะมะขวัญออกจากตัวอยู่แล้ว ก็ตื่นแตกจะเอาตัวรอด ไขลูเห็นการเข้าที่คับขันแล้วจึงว่าแก่สอพิญญาว่า มหาอุปราชท่านจงเร่งเอาตัวรอดเถิด อยู่ช้าข้าศึกเคลื่อนพลเข้ากำแพงเมืองได้แล้ว เห็นทีจะมีภัยถึงแก่ชีวิต และไขลูกับสอพิญญาพร้อมด้วยทหารที่มาแต่เมืองหงสาวดี ก็ถอยออกทางประตูด้านตะวันตก จะไปอยู่รวมค่ายเสียงโคนสุขยีข้างนอกเมือง และเมื่อจะเด็ดได้เมืองแล้ว ก็ให้เข้ารักษาไว้แต่พวกทหารตองอูกองเดินเท้า ส่วนกองช้างเร่งให้ย้อนกลับไปช่วยกองม้าสีอ่อง อันประชิดอยู่ทางค่ายเสียงโคน เกลือกว่าเสียงโคนสุขยีรู้ตัวว่าต้องอุบาย กองใหญ่ตองอูเข้าตีเมาะตะมะได้แล้ว เสียงโคนจะยกทหารเข้ากระหน่ำทหารตองอูกองน้อย อันสีอ่องคุมคนมาขัดตาทับไว้ แลเจเลงกโบก็ออกไปคุมกองช้างเป็นสองปีก ระวังเอาทหารของสีอ่องกลับคืนมาเข้าเมาะตะมะได้ เสียงโคนจะตามตีก็ไม่ทันท่วงที แลเจเด็ดเห็นทหารตองอูเข้าเมืองได้แล้ว ก็ให้แต่งหมายประกาศปิดไว้เป็นการด่วนว่าการศึกครั้งนี้เป็นไประหว่างตองอูกับหงสาวดี และเมื่อหงสาวดียกอมอตมะเป็นแผ่นดินทำศึกครั้งนี้ มาดว่าชาวตองอูจะไม่มีข้อขุ่นข้องใดกับชาวมอตมะแต่ก่อน ก็สุดที่จะไม่ทำให้เกิดกระทบกระเทือนถึงเพื่อนชาวมอตมะได้ บัดนี้สิ้นศึกแล้ว ขอให้ชาวมอตมะจงตั้งตัวเป็นคนกลางที่ใดปรักหักพังเพราะชาวตองอู ที่นั้นก็จะบูรณะใหม่ให้งดงามเสียยิ่งกว่าเมื่อครั้งหงสาวดียังกุมสิทธิ์ขาดในเมืองมอตมะไว้ และทหารตองอูก็เอาหมายประกาศนี้ปิดไว้ทุกหนทางแพร่ง ชาวเมืองมอตมะแจ้งแล้วก็พากันสงบด้วยว่าชาวมอตมะเป็นเมืองออกหงสาวดีมาแต่ก่อนมีใจชังชาวหงสาวดีเป็นทุนอยู่แล้ว และเจเด็จก็ประกาศให้ทหารทั้งปวง อย่าทำอันตรายแก่ทรัพย์สินของชาวเมือง จงปฏิบัติตัวให้เหมือนดั่งเมื่อครั้งตีได้เมืองแปร